สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม TORA นักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับ อันนี้จะเป็นชุดกระเป๋าสะพายข้าง ฟิชเชอร์แมนส์เฟรนด์ นะครับผมนี่ครับผม ตัวอย่างก็เท่ๆแบบนี้นะครับผมซึ่งจะเป็น ลิมิเต็ดอิดิชั่น นะครับของ Fisherman Friend นะครับ เป็นกระเป๋าสะพายข้างนะครับ มีให้เลือกสะสมทั้งหมด 3 แบบ 3 สีนะครับ มีสีเขียวมิ้นท์สีแดง แล้วก็สีเขียวเลมอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวกระเป๋านั้นเป็นแบบไหนนะครับ จะเท่แค่ไหนนะครับผม เรามาแกะกล่องแล้วดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับผม เราก็จะพบกับถุงลูกอมของ Fisherman Friend 2 ถุงนะครับ แล้วก็นี่ครับผมหมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นกระเป๋านะครับ นี่นะครับผม Fisherman Friend รสมิ้นท์นะครับ อมแล้วชุ่มคอชื่นใจแน่นอนนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผมกระเป๋านะครับ ก็เป็นลายข้างแบบนี้นะครับผมเป็นลายข้างคาดๆแบบนี้นะครับผม ตัวกระเป๋าก็ทำมาดีนะครับผมไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ Fisherman Friend นะครับ ก็เป็นตีนตุ๊กแกนะครับผม แล้วก็มีสายสะพายแบบนี้นะครับ ด้านในก็กันน้ำได้ด้วยนะครับผมนี่ครับผมเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับ สามารถปรับระดับได้ 2 ระดับนะครับ ตีนตุ๊กแก นี่ครับผม ตัวสายกระเป๋านะครับ ก็จะมีคำว่า Fisherman Friend นะครับผมนี่ครับผม สามารถปรับได้ 2 ระดับนะครับ นี่ครับ ผมก็เลือกมาเป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ ผมชอบสีนี้นะครับผมนี่ครับ สวยงามนะครับผม เท่ดีนะครับ ตัวผมนะครับ ชอบไอ้ตรงคำว่า Fisherman Friend ตรงสายสะพายมากๆนะครับ มันดูเท่นะครับผม นี่ครับ ตัวกระเป๋าก็จะประมาณนี้นะครับผม เก็บของได้พอสมควรเลยนะครับ นี่ครับ ชุดกระเป๋า Fisherman Friend นะครับผม ชุดกระเป๋าสะพายข้างนะครับ Fisherman Friend นะครับ มี 3 สีนะครับ 3 แบบให้เลือกสะสมด้วยกันนะครับ นี่ครับ ลองใส่ถุงลูกอมให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ครับผม ก็ขนาดกำลังกระทัดรัดนะครับผม สามารถสะพายกระเป๋าเท่ๆแบบนี้ได้เลยครับสำหรับคุณผู้ชายนะครับเท่มากๆนะครับผม สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับที่ 7-Eleven นะครับผมนี่ครับ มี 3 สีให้สะสมด้วยกันนะครับผม ชอบสีไหนชอบแบบไหนไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ